การเพาะพันธุ์กบ ในการเพาะพันธุ์กบสามารถทำได้ในช่วงต้นฤดูร้อน ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ หรือต้นเดือนมีนาคม ไปจนถึงปลายเดือนกันยายน โดยทั่วไปนิยมทำการเพาะพันธุ์โดยวิธีปล่อยให้พ่อแม่พันธุ์กบผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติ โดยอาจปล่อยผสมพันธุ์ในอัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมียหนึ่งต่อหนึ่ง หากต้องการผสมพันธุ์กบนอกฤดู หรือเพาะพันธุ์กบในช่วงฤดูหนาว ควรใช้พ่อแม่พันธุ์กบชุดใหม่ที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมทั้งควบคุมสภาพแวดล้อมให้คล้ายคลึงกับฤดูสืบพันธุ์วางไข่ ซึ่งควรทำการควบคุมทั้งในส่วนของอุณหภูมิ ความชื้น และแสง เป็นต้น การเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์กบ พ่อแม่พันธุ์กบที่ต้องการนำมาเพาะพันธุ์ ควรทำการเลี้ยงแบบแยกบ่อของเพศผู้และเพศเมีย ไม่ควรทำการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์กบหนาแน่นเกินไป อัตราการปล่อยที่เหมาะสมของแม่พันธุ์กบคือ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวต่อตารางเมตร ส่วนอัตราการปล่อยที่เหมาะสมของพ่อพันธุ์กบคือ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวต่อตารางเมตร บ่อที่ใช้เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์กบ อาจเป็นบ่อพลาสติก พี อี บ่อดิน บ่อซีเมนต์ ท่อซีเมนต์ หรือเลี้ยงในกระชังที่แบ่งเป็นพื้นที่น้ำและพื้นที่บกให้กบขึ้นมาอาบแดด ขนาดของบ่อหรือกระชังสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม อาจมีวัสดุพรางแสงด้านบนเช่น ซาแรนหรือกระเบื้องมุงหลังคา เพื่อป้องกันไม่ให้กบตกใจ เครียด หรือโดนแดดมากเกินไป พร้อมๆกับมีพื้นที่เปิดให้ได้รับแสงแดดเต็มที่ ควรมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำสม่ำเสมอทุกวันหรือวันเว้นวัน เพราะกบจะขับเมือกออกมามากทำให้น้ำเน่าเสียได้ง่าย ควรให้อาหารที่มีคุณภาพดี โปรตีนสูง โดยให้วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ต้องระวังไม่ให้อาหารมากเกินไปจนทำให้พ่อแม่พันธุ์กบอ้วน จนทำให้ท้องมีแต่ไขมัน ควรมีการเสริมวิตามินและแร่ธาตุในอาหารเพื่อบำรุงระบบสืบพันธุ์ การเตรียมบ่อเพาะพันธุ์กบ ก่อนทำการเพาะพันธุ์กบ ควรล้างทำความสะอาดบ่อให้แห้ง จากนั้นทำการฆ่าเชื้อโรคในบ่อด้วยสารเคมี เช่น ใช้ด่างทับทิม ห้าถึงสิบ กรัม ละลายในน้ำ สิบ ลิตร หรือฟอร์มาลิน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิลิตร ละลายในน้ำ สิบ ลิตร สาดให้ทั่วบ่อ แช่ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จากนั้นล้างทำความสะอาดสารเคมีออกให้หมด นอกจากนี้ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเพาะพันธุ์กบ ควรนำมาล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคด้วยสารเคมีก่อนนำมาใช้ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงในบ่อให้สูงประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ไม่ควรให้ระดับน้ำสูงเกินไป เพราะในระหว่างวางไข่ แม่กบจะใช้เท้ายันพื้นเพื่อเบ่งไข่ หากน้ำลึกเกินไป จะทำให้แม่กบยันเท้าไม่ถึงพื้น จึงไม่มีกำลังในการเบ่งไข่ การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์กบ พ่อแม่พันธุ์กบที่นำมาเพาะพันธุ์ควรมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุ แปดถึงสิบสอง เดือนขึ้นไป โดยทั่วไปกบเพศเมียจะมีขนาดใหญ่กว่ากบเพศผู้ โดยลักษณะของกบเพศเมีย ควรมีน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือมีขนาด หกถึงสิบ ตัวต่อกิโลกรัม แม่กบที่พร้อมผสมพันธุ์จะมีท้องอูมนูนเห็นได้ชัด มีไข่แก่จัดซึ่งจะมีสีดำ ข้างลำตัวทั้งสองด้านจะมีตุ่มสิว เมื่อเอามือลูบจะรู้สึกสากมือ โดยตุ่มสิวนี้จะหายไป เมื่อไข่ถูกปล่อยออกมาจนหมดท้อง
จะมีรอยสัก
ครับ เอามือลูบมันจะดูหยาบๆครับครับทั้งสองข้าง
เอามือลูบทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ดูอย่างเดียวเหรอคะ หรือว่าดูอย่างอื่นด้วย
ลูบ
ดู
ก็ดูลักษณะท้องด้วยอะไรด้วยครับ
ดูลักษณะท้อง
ครับครับ
เอาท้องท้องเป็นยังไงคะ
ท้อง ท้องลักษณะท้องโต มองดูว่าจะมีจะมีไข่อย่างเงี้ย
ปกติจะจะคัดพ่อแม่พันธุ์ตอนหัวค่ำเนาะ
ครับประมาณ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 หกโมง
หกโมง
ประมาณหกโมง
ส่วนกบเพศผู้ควรมีน้ำหนักตัว หกสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรือมีขนาด สิบถึงสิบหก ตัวต่อกิโลกรัม บริเวณใต้คางมีกล่องเสียงสีเข้ม ที่จะโป่งพองออกเป็นถุงบางใสเมื่อกบเปล่งเสียงในฤดูสืบพันธุ์ ข้างลำตัวมีสีเหลือง มีขาหน้าที่แข็งแรงสำหรับโอบรัดหลังเพศเมีย เมื่อสอดนิ้วมือเข้าระหว่างขาหน้าทั้งสองข้างจะใช้ขาหน้ารัดนิ้วมือจนแน่น
เสียงดูแถบลำตัวออกออกออกสีเหลืองๆหน่อยท้องออกสีเหลืองๆหน่อย
ตัวผู้จะเกาะมือถ้าถ้าเรามาเกาะแล้วดูลักษณะของกล่องเสียงเอา กล่องเสียงแล้วก็ท้องจะเหลืองแล้ว
การผสมพันธุ์กบ หลังจากการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์กบแล้ว นำพ่อแม่พันธุ์กบไปปล่อยลงในบ่อเพาะพันธุ์ที่เตรียมไว้ ด้วยวิธีการผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติ โดยอาจปล่อยผสมพันธุ์ในอัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมียหนึ่งต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตาม การปล่อยผสมพันธุ์ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง อาจทำให้แม่พันธุ์กบทุกตัวไม่ได้รับการจับคู่ผสมพันธุ์ เพราะบางครั้งอาจมีพ่อพันธุ์กบบางตัวจับคู่ซ้อน สามถึงสี่ ตัว หรือกบบางคู่มีขนาดไม่เหมาะสมกันจึงไม่มีการจับคู่ ทำให้แม่กบไม่ได้รับการผสมพันธุ์วางไข่ ดังนั้นจึงควรเพิ่มอัตราการปล่อยพ่อพันธุ์กบเพื่อให้แม่พันธุ์กบทุกตัวมีคู่ เช่น ในบ่อเพาะพันธุ์กบพื้นที่ ยี่สิบ ตารางเมตร อาจปล่อยแม่พันธุ์กบ หกสิบ ตัว และปล่อยพ่อพันธุ์กบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัว รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว เป็นต้น สำหรับการปล่อยพ่อแม่พันธุ์กบเพื่อผสมพันธุ์ ควรปล่อยในช่วงเย็นประมาณ หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม หลังจากนั้นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่ม กบจะเริ่มจับคู่กัน โดยพ่อพันธุ์กบจะขึ้นเกาะบนหลังแม่พันธุ์กบ โดยใช้ขาหน้ารัดส่วนอกเพื่อกระตุ้นการวางไข่และรีดไข่ จากนั้นแม่พันธุ์กบจะเริ่มวางไข่เวลาประมาณตีหนึ่งของวันถัดมา ซึ่งแม่พันธุ์กบจะทยอยวางไข่โดยใช้เท้ายันพื้นเพื่อเบ่งไข่ที่มีลักษณะเป็นเม็ดกลมสีดำปนขาว มีเมือกห่อหุ้มและเกาะกันเป็นแพออกมา แล้วพ่อพันธุ์กบจะปล่อยน้ำเชื้ออสุจิออกมาผสมเป็นระยะระยะจนกระทั่งไข่แก่ที่สมบูรณ์ในท้องหมดไป โดยทั่วไปกบจะวางไข่จนถึงช่วงเช้า เมื่อไข่แก่หมดท้อง พ่อแม่กบจึงแยกจากกัน ซึ่งแม่กบหนึ่งตัวจะสามารถให้ไข่ได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ฟอง ขึ้นกับขนาดของแม่กบ อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จในการฟักของไข่จะขึ้นอยู่กับการจัดการระหว่างฟัก หากการจัดการไข่ไม่ดีอาจทำให้อัตราการฟักไข่ต่ำ เพราะน้ำในบ่อเพาะพันธุ์กบจะประกอบไปด้วย เมือกของพ่อแม่กบ เยื่อเมือกและเยื่อหุ้มไข่ รวมทั้งน้ำเชื้ออสุจิของพ่อกบที่ถูกปล่อยออกมาจำนวนมาก หากทิ้งไว้ในบ่อจะทำให้เกิดการเน่าเสียและเป็นแหล่งอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจก่อให้เกิดโรคในไข่และตัวอ่อนของกบ การจัดการพ่อแม่กบหลังการผสมพันธุ์ ในช่วงเช้าหลังจากที่กบผสมพันธุ์วางไข่เสร็จสิ้นแล้ว ควรทำการช้อนพ่อแม่พันธุ์กบออกจากบ่อเพาะพันธุ์ จากนั้นแยกพ่อแม่พันธุ์กบออกไปพักและขุนในบ่อเลี้ยงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กบ เพื่อเตรียมนำไปเป็นพ่อแม่พันธุ์อีกครั้ง หลังจากที่นำไปขุนด้วยอาหารที่มีโปรตีนสูง พร้อมกับเสริมด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เพื่อช่วยเสริมการสร้างไข่และน้ำเชื้ออสุจิให้สมบูรณ์แข็งแรง แล้วจึงนำมาผสมพันธุ์อีกครั้งหลังจากที่พักและขุนไว้เป็นเวลา สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งพ่อแม่พันธุ์กบสามารถนำมาเพาะพันธุ์ได้ซ้ำถึง สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อปี และอาจนำมาเพาะพันธุ์ได้ถึง สอง ปี หากพ่อแม่พันธุ์กบยังแข็งแรงและสุขภาพดี สำหรับการจัดการไข่กบหลังการผสมพันธุ์ หลังจากทำการย้ายพ่อแม่พันธุ์กบออกจากบ่อเพาะพันธุ์ไปแล้ว อาจทำการฟักไข่กบในบ่อเพาะพันธุ์ได้ แต่เนื่องจากในบ่อเพาะพันธุ์กบมีของเสียจากพ่อแม่พันธุ์กบและไข่กบจำนวนมาก ที่จะทำให้น้ำเน่าเสีย และส่งผลต่ออัตราการฟักและอัตราการรอดตายของไข่และตัวอ่อนของลูกกบ ดังนั้นหากเลือกใช้วิธีนี้ควรทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำออกทั้งหมด และอาจฆ่าเชื้อภายในบ่อ แล้วจึงเติมน้ำใหม่เข้าบ่อฟักเพื่อทำการฟักไข่ต่อไป แต่อีกวิธีหนึ่งที่อาจให้ผลดี คือการช้อนไข่ออกจากบ่อเพาะพันธุ์ โดยใช้กระชอนหรือวัสดุอื่น ย้ายไข่ไปฟักในบ่อฟักไข่ที่เตรียมไว้ต่างหาก โดยก่อนนำไข่ไปฟัก ควรทำการฆ่าเชื้อโรคในไข่ โดยนำไข่มาแช่ในฟอร์มาลินเข้มข้น หนึ่งจุดห้าถึงสองจุดห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำ สิบ ลิตร หรือแช่ในด่างทับทิมเข้มข้น หกสิบถึงแปดสิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำ สิบ ลิตร หรืออาจใช้เกลือแกง สองร้อยถึงสามร้อย กรัม ต่อน้ำ สิบ ลิตร แช่นาน หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นนำไข่ไปกระจายในบ่อฟักให้ทั่วบ่อ โดยไข่ของแม่กบ หกสิบ แม่ สามารถนำไปฟักไข่ในบ่อขนาด สิบห้าถึงยี่สิบ ตารางเมตรได้ สาม บ่อ หลังจากนำไข่ไปฟักในบ่อฟักแล้ว ไข่จะฟักเป็นตัวภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งไข่เสียหรือไข่ที่ไม่ได้รับการผสมจะมีสีขาว ในระยะนี้ตัวอ่อนของลูกกบหรือลูกอ๊อดจะจมอยู่ที่พื้นก้นบ่อ และจะยังไม่กินอาหาร เพราะใช้อาหารจากถุงไข่แดงที่อยู่บริเวณหน้าท้อง ซึ่งจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน เมื่อถุงไข่แดงยุบ หรืออาหารถูกใช้ไปจนหมดแล้ว จึงเริ่มให้อาหารและอนุบาลลูกอ๊อดต่อไป